เฮียอยู่ใส่ละกัน อ่าปอกวันที่สิบสองเขาอยู่เสรภูมิเด้อ ซอยจำอืม วันที่สิบสองเขาอยู่เสรภูมิ ไล่เบิงไล่เบิงมือใดเป็นมือใดทีเคนครศรีธรรมราช นะฮะ ทีเคก็วันนี้ สองทุ่มตรงฮะ stream live กลุ่มปิดของ TkTD วันนี้อ่างเชื้อบุตรดีสวัสดีอาจารย์อยากให้ถึงมือแรงไวๆเมียนครับคุณอ่าง กำลังเดินทางเข้าขอนแก่นครับเด็กๆกำลังเดินทางทุกคน เดินทางไปแล้วนะครับ จิรการสวัสดีครับจิรการ ประจักษ์ชัยเฮงเฮงเด้อขึ้นเวทีให้มันหมานพวงมาไล่ได้จ้าเจ้าหญิงผมยาวสวัสดี อืม ไปต่อไป ไหทองคำ ไปคนเดียวนั้นไปได้ไปได้ไวแต่ถ้าอยากไปได้ไกล ต้องไปด้วยกัน นะทุกคน ไปคนเดียวนั้นมันไปได้ไวจริงแต่ถ้าอยากไปได้ไว เราควรไปด้วยกันคุณประวิตร คุณประวิตรราชนาแพง ราชนาแพง บุญศรีกนกพงศ์จอย ปังเปล่าเคทีพยา อาลูเกตมา standby ตั้งแต่ หกโมงทุ่มเด้อด่าเด้อ ลูเกตที่ลานเด้อ สหายเมืองลิง ป้ายแดงสวัสดี อืม บุญศรีกนกหง ยุพายุพา โอเค อืมบีบแต่นะ รถมันหลาย อ่าสมเพียรพันสวัสดิ์ สมเพียรพันสวัสดิ์ ตอนนี้ใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋ว นะเราจะ ยังพอรับได้อยู่ในตอนนี้ สุภรัตน์เอ่อสุวรัตน์สุวรัตน์สุวรัตน์สุวพัฒน์สุวพัฒน์ สุวแพทย์สุวพัฒน์สวัสดี ป๊อกซาว นะเตรียมตัววันที่สิบสองที่เสรภูมิมีอะไรอีก เออ ลำไยวันนี้อยู่ไหนเนาะไปกิ้งแท็กเต็มวงเต็มแบนมี อีทสมใจจากสระบุรีชลบุรี จันอุสรัต ไปด้วยกัน ไปด้วยกันมันจะไปได้ไกลแต่ถ้าอยากไปได้ไวให้ไปคนเดียว นะ ไปด้วยกันมันจะไปได้ไกลแต่ถ้าอยากไปได้ไวก็เซินไปคนเดียวนะครับสงกรานต์ เรากำเนิดเพชร นะครับจากอุดร นวพรจาก บุรีรัมย์เพชรรัตน์ ศรีคุณหาดสวัสดีค่ะ ศรีเอ่อหัวใสไหลหลา สมเพียร สังเวียเสวียนทวิน ซื้อแล้วมือเศร้าโอเคสามร้อยสิบห้าท่าน แชร์วนไปฮะ ประจักษ์ชัยไหทองคำ ทีเคพัทยาสวัสดีและสวัสดี วันนี้ฮะ ยิงยาวและสาวลึก ครับขอนแก่นครับอืม พี่ศิลป์มิสิกสวัสดีครับไทยไฟอยู่ใส่นอพี่ศิลป์ นะ ความสามัคคีอยู่ที่ใดความสำเร็จอยู่ที่นั่นถูกต้องครับสวัสดีและสวัสดี สามร้อยยี่สิบท่าน ติดตามกันทั้งวันทั้งวี่ครับวันนี้กับประจักษ์ชัยไหทองคำ อยู่ใส่กันแน่ได้ยินบอหน่อยหน่อย เอฟ ซี จากสงขลา เล่าขาวโชคดีจ้า บุญศรีกนกหงรวยๆได้อาจารย์ นภาพรจากกรุงเทพ นักเรียนเข้าแถวก่อน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดี ทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนต้องมาโรงเรียนนะ วันนี้ ใครยังไม่เข้าโรงเรียนมาสิ
คุณค่าจาก
สมยศ
flaxseed oil นวัตกรรมใหม่จากโปรเทค ช่วยเพิ่มปริมาณเปปไทด์ เอ เอ็ม พี
จากใจคนไข่โควิดโอเคครับเฮ้ย สวัสดีและสวัสดี จริงใจเสมอจากฮ่องกง สวัสดีมณีรัตน์มั่งมี ลูกเกดไหทองคำรับทราบ นะตอนนี้ แชร์วนไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกว่าใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วเรามี โอกาสที่ต้องซื้อบัตรจองตั๋วในตอนนี้นะ มา อภิญญาพินอภิญญา บอยจัง ว่าที่หัวหน้าพรรคบันเทิงไทย สวัสดี เหล่าขาวจากลำปาง น้องตอบเสียงดีมาก สุดใจปูชินสวัสดีน้องรินอุมาริน ชอบอาจารย์ประจักษ์ชัยพูดว้ายคือว่าดีแท้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย่านหักแล้วอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา เสีย
หัก
จนฮอดมื้อตา
หมดมือตา
ย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้
ขอเวลาใจ
ขอเวลาใจ ให้เฮียนหู
ให้เอียนหูซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและ กัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้ บ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแหงสู้ต่อไปบ่มีว่าวัน
เพื่อหังเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อายได้ทุกเวลา
ตามอาจารย์ไปทุกที่ สวัสดีและสวัสดีชายวนไป สลิดสวัสดีสลิด
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ออฟอาจารย์สลิดว่าไปไหนเนาะท่านออฟชัย เป้าหมายที่ไหนครับคุณออฟชัย
สุขสันต์ขอนแก่นครับ
สุขสันต์ขอนแก่นครับที่เดิมครับ สายงานครับรักน้องตุ้ยเคสให้นานๆนะครับ โอเค สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วย อืม บ่ได้เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดีใจโอเค ทำงานครับ ทำงานไป อาจารย์เจ้าเป็นมนุษย์เหล็กบ่สุดยอด ทั้งมวล มวลทั้งรถ กับมวล เอียงก็ เขาจะโสขอว่างขอบคุณหลายเด้อคนจะโสหอดย่ามกับเบิ่งแง่งคนนี้ล่ะ อืม ตอนแรกเห็นอาจารย์โหดแต่พอติดตามอาจารย์อาจารย์เป็นคนใจดีน่ารักชอบเป็นคนใจดี นะครับบ่ว่าไผดอก นอกจากพ่อจมอีหลีจังมันเหลือปากก็แรงหรือจังจมเพราะว่าเราเป็นคนแต่งเพลง เราเป็นคนนักแต่งเพลงเป็นคนนักคิด นะเป็นคนคิดโน่นคิดนี่ สร้างสรรค์คิดบวกมองบวกไม่เป็นโรคซึมเศร้า อยู่กับผมไม่มีโรคซึมเศร้า ไม่มีโรคซึมเหล่า มีแต่มวลอย่างเดียว อืม เมื่อคืนก็เลยสดลำไย อืม ยาวๆไอ้คนซื้อตั๋วเทคนิคการขายสนุกสนุกโอเค อืมพี่เบิร์ดสวัสดีครับน้างยอดเยี่ยมฮอดใส่แล้ว พี่เบิร์ดฮอดใส่แล้วกับป๋าเทพ ทากันอยู่ละเอียดบ่